วันนี้มาปั่นจักรยานที่หนองกระทิงมีกัดนั่งกันด้วยค่ะ วิ่งปั่นไปเร็วๆแล้วค่ะ เร็วๆๆหน่อยสิคะนะ ปั่นปั่นไปบึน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  แล้วไปดีกว่ามอเตอร์ไซค์ รถเรือมอเตอร์ไซค์ฉันซิ่ง
ซิ่งเลยเหรอ ว้าว
เปิดขาแล้วนะ ก็คือรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นขับไปเลย มันเป็นรูทุกคนนะวะ ว้า มันเป็นหนูอ่ะ มันเป็นหนู ที่ข้างไหนที่มาเราเที่ยงมาจอดก่อน โค้งไปเลยค่ะ บึ้น ฉันหิวมากๆฉันเหนื่อยฉันจะไม่ไหวแล้ว
ชอบไหม
ชอบ เมื่อกี้หนูเห็นอ่ะเขายิ้มใส่หนูอ่ะ
อ๋อ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กริ๊งกริ๊ง ว้าว
บาย ทางโค้ง
วันนี้ข้าวหอมมาปั่นจักรยานนะคะ ออกกำลังกาย
วันนี้ค่ะมาปั่นจักรยานนะคะเร็วมากเลยค่ะ
ออกกำลังกายค่ะ โอ้
มาได้ขับลงมาได้ โอ้ยจะลงแล้วนะคะทุกคนดูค่ะ
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วค่ะ จอดไว้ตรงนี้นะคะ ปั่นไปแล้วนะคะ
ค่ะ เราอยู่กันที่ไหนคะ
เราอยู่กันที่หนองกระทิง คุณปั่นปั่นไปข้างถนนเลย
อะไรนะลูก
โอ้ย
โอ้
ปั่นปั่นปั่นไปทางถนนเลย ปั่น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  วิ่งจุดจุดจุดไปเลยนะคะวิ่งเข้ากันนั่งกล้องเลยค่ะมีสะพานด้วยค่ะก่อนเจอกันนั่งกล้องมีอุโมงค์และสะพานมีแม่น้ำด้วยนะคะ เราพาไปดูของกินมาเยอะมากเลยค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาตาดก้องก้อมหนองกระทิงกันนะคะตามมาตามมา พาไปดูของกินเยอะแยะเลยนะคะตามมาเลยค่ะนี่ค่ะของกินเยอะแยะเลย เราจะพาไปดูอะไรนะคะ
<laughs> อันนี้
มา อากาศตรงนี้กันสวยกาดนั่งก้อมนะคะ เราจะบอกใหม่ คือกาดอะไรรู้ไหมกาดนั่งก้อมค่ะ ใหญ่มากเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เราเราไปดูพิซซ่ากันปักได้หรือยัง
จะเดินทางเข้าการนั่งก้อมนะคะ เสียงมา
ก็ติดได้แล้วค่ะ น่ากินมากเลยหอมฉุย เร็วมากเลยค่ะชีสเยอะๆเลยค่ะ ดูสิ